เลยนะครับคำถามแรกจริงๆเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของที่เมื่อกี้เราคุยกันเป็นเรื่องของ wealth หรือว่าเรียกว่า high net worth นะครับหรือความมั่นคงของของแต่ละคนเนี่ยนะครับนะครับที่จะเริ่มวางแผนเรื่อง net worth จริงๆอยากจะเรียนถามว่า net worth เนี่ยมันคืออะไรแล้ว wealth management จริงๆที่เราได้ยินกันตลอดเวลาว่ามีการบริหารเรื่องของความมั่งคั่งหรือ wealth management เนี่ยอันที่จริงแล้วมันคืออะไรแล้วมันหมายความว่าไงครับอยากจะขออนุญาตคำถามนี้ให้ทางอาจารย์ก่อนครับ
ก็ยินดีนะคะก็จริงๆเนี่ยบนเวทีเนี้ยนะคะดิฉันอาจจะมีที่ใช้คำว่า asset หรือ wealth ที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ยน้อยที่สุดในเวทีนี้นะคะเพราะว่าดิฉันเป็นข้าราชการนะคะเป็น ถ้าค่ะข้าราชการสุจริตนะคะก็เป็นข้าราชการเป็นครูนะคะเป็นผู้หญิงเป็นคนที่อายุอาจจะสายเกินไปหรือเปล่านะคะที่เราจะมาเริ่มพูดในเรื่องของการออมนะคะเอาเป็นว่านะคะก็ยินดีนะคะที่จะมาพูดคุยกับผู้รู้นะคะโดยปกติเราเจอกันเราก็เจอกันในคนละฝั่งนะคะในเรื่องของการประชุมในเรื่องของโดยเฉพาะนะคะ investment planner การวางแผนหรือการให้ความรู้ทางด้านการเงินกับตัวอุตสาหกรรมการออมของเรานะคะงั้นเมื่อกี้ถามว่า wealth management นะคะหรือว่า net worth เนี่ยมันคืออะไรนะคะก็บอกว่าง่ายๆก่อนนะคะเวลาเราพูดถึงเรื่องของ wealth management นะคะเราพูดถึงการบริหารเงินนะคะการบริหารเงินเนี่ยถ้าเราพูดเนี่ยเราพูดในแง่ขององค์กรก็คงเป็นบทบาทของพวก ซี เอฟ โอ นะคะบริหารเงินให้กับองค์กรแต่ถ้าเราพูดกับคนที่เป็นประชาชนโดยทั่วๆไปนะคะผู้ออมโดยทั่วๆไปมันก็คือการบริหารรายได้รายจ่ายนะคะเราบริหารรายได้รายจ่ายของตัวเราเนี่ยนะคะเพื่ออะไรนะคะก็บอกว่าเพื่อความมั่งคั่งนะคะที่เราใช้คำว่า wealth management แต่คำนี้ค่ะเวลาพูดหรือดิฉันดิฉันพูดกับพวกนิสิตของดิฉันที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเนี่ยนะคะเวลาพูดคำว่าความมั่งคั่งนะคะโดยส่วนใหญ่นิสิตหรือคนโดยทั่วไปเนี่ยจะมี negative นะคะก็คือจะมีภาพกับมันเนี่ยในทางลบนะคะโดยเฉพาะถ้าเทียบกับเงินในกระเป๋าของเราแล้วเนี่ยมันไกลกับคำว่าความมั่งคั่งอยู่พอสมควรนะคะงั้นเวลาเราบอกว่าให้คนเนี่ยไปบริหารความมั่งคั่งเขาอาจจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของเขานะคะไม่ใช่เรื่องของที่เกี่ยวข้องกับเขาเป็นเรื่องของคนรวยๆเขาพูดกันต้องพูดกันเมื่อกี้ที่คุณวิวัฒน์พูดนะคะว่าสิบล้านยี่สิบล้านนะคะนิสิตเนี่ยบางทีเนี่ยรายได้ยังไม่มีนะคะหรือว่าคนที่เพิ่งจบทำงานใหม่ๆนะคะรายได้อาจจะเป็นหลักหมื่นนะคะก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะจริงๆแล้วเนี่ย wealth management หรือการบริหารความมั่งคั่งเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องของคนที่มีตังค์นะคะหรือเป็นคนที่เป็นคนรวยเท่านั้นนะคะเป็นเรื่องของทุกคนที่มีเป้าหมายนะคะอย่างใช้คำว่าทุกคนที่มีเป้าหมายทางการเงินนะคะเป้าหมายทางการเงินเนี่ยเรามีเพื่ออะไรเราอาจจะไม่เหมือนกันนะคะทางของ คุณตู่นะคะต้องพี่ตู่กับน้องตู่เนี่ยนะคะ <laughs> คุณน้องตู่อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของพอดีเดียนเป็นเพื่อนกับพี่สาวเขานะคะก็เลยบอกว่าของน้องตู่เนี่ยนะคะก็อาจจะบอกว่าบริหารเงินไปเป้าหมายก็คือเพื่อผลตอบแทนนะคะทำไงจะให้ผลตอบแทนเนี่ยมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะเป็นเรื่องของการจัดสรรกลุ่มการลงทุนเล่นหุ้นเล่นตราสารหนี้นะคะเลือกกองทุนรวมต่างๆนะคะก็คือเพื่อผลตอบแทนนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของนะคะทำยังไงจะเสียภาษีน้อยที่สุดโดยสุจริตนะคะหมายความว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการหลบเลี่ยงภาษีทำไงเราจะวางแผนภาษีนะคะให้เสียภาษีใน น้อยที่สุดโดยถูกกฎหมายนะคะโดยถูกต้องนะคะมีจรรยาบรรณมีจริยธรรมที่เกี่ยวข้องนะคะและจะเป็นเป้าหมายนะคะเพื่อสร้างหลักประกันนะคะทำยังไงเราจะมีความมั่นคงนะคะถ้าอีกหน่อยเราทำงานไม่ได้นะคะทำยังไงเราจะอยู่ได้นะคะด้วยการที่ มีรายได้นะคะมาเสริมในเมื่อเราทำงานไม่ได้และท้ายที่สุดนะคะก็เพื่อที่เขาใช้คำว่า active aging นะคะก็คือความแก่เนี่ยมันช่วยกันชะลอกันไม่ได้นะคะมันอาจจะใช้อาจจะใช้โบท็อกซ์นะคะอาจจะใช้อะไรต่างๆได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรา พยายามที่จะวางแผนการเงินก็คือทำยังไงจะอยู่กับความแก่เนี่ยได้อย่างมีความสุขนะคะ <laughs> เอาเดี๋ยวก็พูดกระเทือนตัวเองอยู่นะคะก็คือทำยังไงนี่คือเป้าหมายค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันวัยอย่าง นักนิสิตนักศึกษาเนี่ยเราพูดกับเขาว่าทำไงจะแก่มีความสุขเขายังไม่ได้เป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างอย่างคุ้มค่าเลยเขาอาจจะไม่มองถึงจุดนั้นนะคะทำไงจะมีหลักประกันเขาก็อาจจะยังไม่ต้องการหลักประกันเพราะเขายังมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่นะคะทำยังไงเขาถึงจะพูดถึงนะคะการวางแผนการเงินก็อาจจะเน้นที่ผลตอบแทนนะคะงั้น wealth management เนี่ยฉันเชื่อว่าเป็นเรื่องของทุกคนนะคะขอให้คนเหล่านั้นเนี่ยมีเป้าหมายไม่ใช่เป็นเรื่องของคนรวยนะคะเดี๋ยวตอนหลังจะวนมาดูว่าคนรวยเนี่ยนะคะพูดกับเขาเนี่ยจริงๆลำบากด้วยซ้ำนะคะ พูดกับคนที่ยังไม่มีตังค์มากพอที่จะเกิดความอิสระสิอย่างเงี้ยน่าจะบริหารนะคะเมื่อกี้อีกคำถามหนึ่งคือ net worth นะคะ net worth นี่คืออะไรนะคะอาจจะใช้คำว่าสินทรัพย์สุทธิดีไหมคะจริงๆง่ายที่สุดก็คือเอาสินทรัพย์หักด้วยหนี้สินของเรานะคะงั้น net worth นี่คือสิ่งที่แสดงฐานะนะคะงั้นอาจจะท่านอาจจะมองบอกว่าเวลาแสดงฐานะดูที่รถที่ใช้ดูที่บ้านที่อยู่ดูด้วยเฟอร์นิเจอร์บนตัวนะคะอันนี้เป็นความเข้าใจผิดๆนะคะสิ่งที่แสดงฐานะของคนได้ดีที่สุดต้องเอาเรื่องเหล่านั้นหักด้วยภาระที่เขามีนะคะภาระที่เขามีนะคะเดี๋ยวลงไปในรายละเอียดก็จะเป็นภาระประจำที่เขาต้องมีทุกๆวันทุกๆเดือนที่เขาต้องมีภาระรวมถึงภาระที่ไม่ประจำแต่มันมาบ่อยๆนะคะมาจากนิสัยทางการใช้จ่ายนะคะของคนเหล่านั้นนะคะงั้น net worth เนี่ยนะคะสำคัญไหมนะคะงั้นเชื่อว่ามันเป็นจุด เริ่มต้นของการที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราอยากเป็นหรือเปล่า เราก็ต้องรู้จักตัวเราเองก่อนนะคะ ก็ต้องรู้จักประเมินฐานะทางการเงินของตัวเองนะคะ มีสินทรัพย์ยังไง มีหนี้สินยังไง สุทธิและเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เราอยากได้ในอนาคตก็คือ net worth ที่มันดีขึ้นนะคะ net worth ที่มันดีขึ้น อาจจะมองถึงสินทรัพย์ที่มันสูงขึ้นพร้อมกับหนี้สินหรือภาระที่มันลดลงนะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของตัว net worth นะคะ ก่อนที่จะจบในคำถามแรกเนี่ยอาจจะบอกว่า net worth เนี่ยเป็นจุดตั้งต้นในการวางแผนทางการเงินก็จริงนะคะ แต่ไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่นะคะ สิ่งที่บางคนเขาจะบอกว่าทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้สินทรัพย์ก็ไม่มี หนี้สินนะมีอยู่นะคะ อย่างนี้ไม่ต้องวางแผนเลยดีไหมนะคะ มีแต่หนี้นะคะ บอกว่า net worth ตอนนี้ยังไม่สำคัญเท่าความรู้อะค่ะนะคะ เดี๋ยวคงวิทยากรแต่ละท่านก็คงจะพูดว่าเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ แต่ตรงเนี้ยทิ้งท้ายไว้ก่อนคือต้องรู้จักตัวเองนะคะนะคะ เบื้องต้นที่รู้จักตัวเองก็คือรู้จักฐานะของตัวเองนะคะ รู้จักการใช้จ่ายของตัวเอง รู้จักรายได้ของตัวเองนะคะ รู้จักทัศนคตินะคะ ต่อการออมของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ ก็ท่านอาจารย์พรอนงค์นะครับ ท่านก็ได้ได้ได้ ชี้ให้เราเห็นว่าโอเคในจริงๆแล้วในเรื่องของการ ตัว network เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ต้อง เราคงต้องรู้จักการประเมินนะครับ แล้วก็ต้องดูถึง behavior ของการใช้จ่ายนะครับ สิ่งที่สำคัญในการบริหารก็คงเรื่องของการวางแผนที่จะทำในลงทุนในหลักทรัพย์นะครับ การการวางแผนในเรื่องภาษีนะครับ เพื่อจะจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดในเงินที่เรามีนะครับ เรื่องของการ บริหารความเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นเรื่องการประกันแล้วก็วางแผนการเกษียณนะครับ ซึ่งจริงแล้ว เดี๋ยวนี้วางแผนภาษีอาจจะต้องไปถึงว่าต้องรู้จักวิธีหาคู่ด้วยมั้งครับ เพราะไม่งั้นจะถูกเก็บภาษีศพนะครับ ครับ ก็ พอเราเริ่มต้นจาก network แล้วนะครับ เรารู้ว่ามันมีเรื่องของการบริหารไอ้ไอ้ wealth management แล้วเนี่ย ผมคิดว่า พอมาพูดถึงเรื่องจริงๆ อย่างที่อาจารย์อาจารย์พรอนงค์พูดไปเมื่อสักครู่ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เฉพาะ คนที่ ไม่ใช่ไม่เฉพาะเรื่องของคนรวยที่มีเงินเป็นสิบล้านนะครับ แต่แม้กระทั่งนักศึกษาที่เราพร้อมที่จะจบ นะครับ แล้วก็เริ่มทำงานเนี่ยก็คงจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ net worth เนี่ยยังไม่สู้ความรู้ที่จะจัดการกับตัว net worth อีกทีนะครับ ฉะนั้นผมว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่แตกต่างกัน นะครับ ปัจจัยแวดล้อมที่แตกต่างกัน เราก็จะวางแผนการเงินอย่างไรดีครับ กับชีวิตในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน แล้วเริ่มต้นการทำงานจนกระทั่งหลังเกษียณเนี่ย เราจะมีหลักการวิธีการในการจัดการยังไงคำถามนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนถามหม่อมหลวงก่อนนะสุวัสดิ์ <laughs> จะให้ถามพี่ตู่ก่อนนะครับ โอเคครับ งั้น
จริงๆแล้วแต่ละในช่วงวัยชีวิตเนี่ยนะคะ
น้อง น้องตู่โยนให้พี่ตู่
เอ่อน้องน้องตู่น่าเกลียดมาก ตอนที่เตรียมมาคำถามนี้ของคุณนี่ <laughs> ยังเหนื่อยเออพักพักก่อนนะคะก็คือช่วงวัยเริ่มต้นนะคะวงจรชีวิตของคนก็มีตั้งแต่ที่ยังเป็นเด็ก หน้าที่ของเราตอนนั้นคือเรียนหนังสือนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือยังก็คงไม่มีรายได้ ยังเก็บตังค์อะไรไม่ได้ แต่ไม่จริง พ่อแม่จะช่วยได้ในเรื่องนี้นะคะและเรื่อง protection ต่างๆนะคะเราอาจจะคิดเอ๊ะ protection อะไรลูกจริงๆแล้วเนี่ยลูกต้องมีการศึกษาทำอย่างไร จะได้มั่นใจว่าลูกจะได้เรียนจนจบอย่างน้อย มีบ้านอยู่เรียนจนได้จบ นั่นคือสูงสุดแล้วของพ่อแม่เบสิกทั่วๆไป นั่นคือถ้าพ่อแม่เกิดเป็นอะไรไปล่ะ ใช่ไหมคะนั่นคือว่าคุณอาจจะต้องมีการทำประกันบางอย่าง เพื่อให้ลูกได้เรียนจบนะคะแล้วก็ในวัยเด็กเนี่ยเราก็สอนลูกให้รู้จักเก็บออมเงิน รู้จักอ่าน statement ของแบงค์ให้เข้าใจเรื่องตัวเลข ให้มีวินัยในการออมได้เหมือนกันนะคะเดือนละนิดเดือนละหน่อยไม่ได้ออมเพื่อหวังผลตอบแทนดีเลยไม่ใช่ แต่ให้ฝึกวินัยรู้จักเรื่องการเงิน พอมาในวัยที่เรียนนะคะโตขึ้นอย่างเงี้ยอย่างน้องๆนั่งตรงเนี้ยวัยเดียวกับพี่เลยเนี่ย แต่กลับด้าน <laughs> ก็คือว่าเริ่มมาเรียนรู้นะคะตะกี้อาจารย์บอกว่านอกจากไอ้เรื่องการลงทุนอะไรทางด้านการเงินหรือด้านอื่นๆอะไรแล้วเนี่ยลงทุนด้านการศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งที่ดีค่ะเบนจามินแฟรงคลินเขาบอกแบบนี้ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้นะคะทีนี้อย่างวัยอย่างอย่างอย่างพวกเราเนี่ยเราก็จะมีความแหมเรานะ <laughs> ช่างไม่เจียมซะเลย
ของของพี่ตู่นี่ประมาณสี่สิบเองนะครับ แต่สี่สิบครบร้อย
<laughs> ย้อนกลับไปนะคะย้อนกลับไปเมื่อวัยวัยของพี่สิบแปดก็คือเข้ามหาลัยปีแรก เราก็มีความสับสนนะคะอันนี้ยังเป็นเราอยู่นะเราก็มีความสับสนทีเราไม่รู้หรอกว่าเรามาเรียนทำไมที่นี่ใช่ไหมฮะน้อยคนที่จะทำได้ที่ว่าเรียนในสิ่งที่เราต้องการ เพราะมันมีการแข่งขันมีสอบเข้ามีอะไร พ่อแม่ก็ไม่ได้ใหญ่โตจะได้จับยัดที่ไหนได้ตามใจชอบนะฮะนั้นตัวเราเองก็อาจจะยังตั้งเป้าหมายไม่ได้แต่ว่าอย่าเป็นห่วงสิ่งที่เราเรียน เรียนให้มันรู้เพราะทุกอย่างเป็นแค่เบสิกเท่านั้น หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมาเก็บเกี่ยวด้วยตนเอง นั้นเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราเรียนรู้ซะตั้งแต่แรกนะคะไม่ปล่อยชีวิตไปวันๆนะคะเราก็จะมีชีวิตที่ดีกว่าเพื่อนๆ และช่วงนี้เราก็อาจจะคิดวางแผนในครอบครัวในวัยทำงานได้พอมาถึงวัยทำงานสิ่งที่เราก็ต้องคิดคือเราเริ่มมีรายได้แล้ว หรือทำงานแล้วส่วนใหญ่คนไทยนะทำงานแล้วมีรายได้แต่ยังต้องขอพ่อแม่ใช้ น้องยังเป็นอยู่หรือเปล่าจ้าข้างหน้าเนี่ย นะฮะ แต่ก้มหน้าบอกทำท่าว่าไม่เป็นนะคะ แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ยังเป็น เพราะลูกชายก็ยังยังอยู่ในวัยนั้นอยู่นะคะ ทีนี้เราต้องคิดว่าไม่ไม่ดีหรอกค่ะ เราต้องเริ่มต้นด้วยตัวเองและเริ่มสะสมนะคะ การลงทุนต่างๆ อันนี้พี่ยังไม่ขอพูดเรื่องประกันเรื่องอะไร เรื่อง tax เรื่องอะไรนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อีกมากเนี่ย อย่างน้อยเอาเรื่องการลงทุนทางการเงิน เราหาความรู้แล้วเนี่ย เราต้องรู้ได้ว่าตัวเราจะเป็นยังไงนะคะ เราจะลงทุนยังไงได้บ้าง และเหมาะสมกับวัย ซึ่งยังมีเวลาอีกยาวนาน เราอาจจะรับความเสี่ยงได้มากขึ้น พอมาในวัยมีคู่ หรือจะอยู่เป็นโสด <laughs> นะฮะ จริงๆก็ไม่ได้เสียภาษีหรอกนะ เขาแค่พูดขึ้นมา ไอ้เราก็ประเภทอารมณ์แล้วพาไปก็ด่าเขาใหญ่เลยนะคะ เอ่อ หลายคนคงอยากกลับไปโสดอีกครั้งหนึ่งในที่นี้นะคะ เมื่อนึกถึงหน้าภรรยาหรือสามีที่บ้าน อย่าหันไปสบตาคนข้างๆนะคะ <laughs> ก็คือว่าในวัยที่เริ่มทำงานเนี่ย ภาระที่จะต้องมี เพราะเราเริ่มจะสร้างครอบครัวนะคะ ใครจะอยากอยู่กับพ่อกับแม่ไปจนตลอดไหม ไม่ค่อย โดยเฉพาะในช่วงที่เริ่มต้นมีรักใหม่ๆ ใช่ไหม ตอนนั้นอยากจะโบยบินออกไปจากบ้าน อยากจะไปอยู่หอพัก อยากจะไปแชร์ห้อง นะฮะ อยากจะไปอยู่คอนโดเอง เป็นอย่างนั้นทุกคนใช่ไหมคะ ชายเจิม ทำใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ยังทำพี่รู้ <laughs> นะ แต่ว่า เอ่อ เทรนด์ตอนนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เริ่มมีคนที่บอกไปไม่รอด กลับมาอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิม เอาลูกเอาเมียมาด้วย อันนั้นแล้วแต่ครอบครัวนะคะ พ่อแม่แทนที่จะสบายใจก็ต้องมานั่นต่อ แต่นั่นคือชีวิตในวัยเริ่มต้นจะมีครอบครัวจะอะไรเนี่ย เราอยากจะมีความสร้าง อยากสร้าง ช่วงนั้นเนี่ย การใช้เงินของเราก็จะต้องมีเรื่องของ การ เอ่อ มีที่อยู่อาศัยถูกไหมฮะ ก็อยากจะมีบ้านของตนเอง นี่เป็นความฝันนั้นยิ่งใหญ่ อยากมีที่อยู่อาศัยของตนเองนะคะ แต่ก่อนก็อยากจะมีบ้าน แต่ก่อนทาวน์เฮาส์เล็กๆ มีต้นไม้นะ มาสมัยนี้ก็ขอให้เป็นคอนโดติดรถไฟฟ้านะฮะ นั่นก็คือเปลี่ยนไปตาม ตามกาลเวลา นั่นก็คือเราอาจจะต้องการสินเชื่อ นะคะ เราเริ่มจะมีหนี้ หรือบางคนก็อยากจะมีรถที่จะขับนะคะ ก็แล้วแต่คน นั่นก็คือเราจะต้องใช้เงินมากขึ้น แต่ในเวลาระหว่างนั้นที่เราก็ไม่อยากจะให้หยุดคือการวางแผนการเงินที่ต้องมีการเก็บออมได้อีก แต่จะลงทุนอะไรได้นั้นแล้วแต่วัยส่วนผสมในการลงทุน พอมาวัยสัก เอ่อ สามสิบ ปลาย สี่สิบ อะไรแล้วเนี่ยนะคะ ไปจนถึง เอ่ จะห้าสิบเนี่ย ภาระหนี้มันก็มีที่จะต้องผ่อนส่ง ลูกก็มี พ่อแม่ก็เริ่มแก่ เริ่มเจ็บป่วยใช่ไหมคะ บางคนตัวเองก็เริ่มมีกิ๊ก เพราะฉะนั้น การใช้เงินเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้น อันนี้พี่พี่พูดเรื่องความจริงนะคะ เอ่อ ที่ยิ้มยิ้มกันเนี่ยตัวเองเป็นนะคะ นั่นก็คือพอเราจะมีภาระการใช้เงินมากขึ้นบางทีเราก็ละเลยเรื่องการออมเพื่อตนเอง เพื่อครอบครัว ลืมเรื่องการ protection หลายๆอย่าง แล้วก็บางทีบางคนไม่ลืม แต่ลืมมาดูว่า เอ๊ะ เราควรจะปรับสัดส่วนจากเดิม ซึ่ง เราออมแล้วเพื่อไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเยอะๆนะฮะ ลืมปรับลดสัดส่วนมันลงมานะคะ พอมันเกิดความผันผวนขึ้นมันก็กระเทือนมากกว่าคนอื่น ทีนี้พอมาถึงวัย วัยอย่างพี่เนี่ย ห้าสิบ อัพ นะคะ ก่อนเกษียณ แต่ตอนนี้อัพเยอะแล้วนะ แต่ยังไม่หกสิบนะยะ คุณนิวัฒน์นะคะ สี่สิบแล้วรอบเอว นี่พอ พอวัยอย่างเงี้ยค่ะ วัยเนี้ยคือเป็นวัยที่ควรที่จะไม่มีหนี้แล้ว หักกลบลบแล้วยังมี net worth ที่อาจารย์พรอนงค์พูดยังมีคงเหลืออยู่ แล้วก็อยู่ที่ว่า เอ๊ะ เราควรจะลดสัดส่วนสิ่งที่เราสะสมเพื่อตนเองเนี่ยนะคะ สะสมเพื่อตนเองมาเนี่ยจริงๆลูกก็ควรที่จะเรียนจบแล้ว ถูกไหมคะ เพียงแต่พี่มีลูกช้าหน่อย หลงเข้ามานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ยังเป็นภาระ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยหมดภาระแล้ว จะเหลือแต่ภาระตนเองนะคะ พอภาระตนเองเนี่ยทำอย่างไรจะคิดให้มีเงินใช้ที่เพียงพอ หรือจนกระทั่งเกษียณ คนเกษียณไปแล้ว ก็ต้องมีการวางแผนการเงินในวงจรชีวิตที่เหมาะกับตนเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำอะไรยังไงแล้วค่อยพูดกันทีหลังนะคะ
ครับ ก็พี่ตู่ได้ให้มุมมองนะครับว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่วัยยังเรียนอยู่ก็สะสมความรู้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าอันนี้ก็เห็นด้วยเพราะว่าความรู้เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของรายได้ ถูกไหมฮะเพราะว่าเมื่อเราจบแล้วเราก็เริ่มทำงานเราก็ต้องใช้ความรู้ที่สะสมมาเนี่ยมาเป็นเป็นรายได้แล้วก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ตู่พูดมาตลอดก็คือว่าในตลอดชีวิตของเราเนี่ยคงต้องออมนะครับ ในขณะที่เรายังมีรายได้ต้องรู้จักออมแต่การออมเนี่ยก็ต้องรู้จักการปรับสัดส่วนของการลงทุนให้เหมาะสมกับ ความจำเป็นแล้วก็เงินที่มีนะครับซึ่ง ครับก็ ครับจริงถ้าพูดถึงการออมแต่นี้พี่ตู่จะเน้นเรื่องการออมมากฉะนั้นผมผมก็เลยจะมีคำถามขึ้นมาว่าแล้ว ออมเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะพอแล้วเราจะวางแผนการออมเงินได้อย่างไร
อันนี้ก็ของพี่อ่ะ
ทีนี้ฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนก่อน
ทางทางน้องน้องตู่ก็จะบอกว่า
ก่อน ก่อนจะไปหาพี่ตู่ตรงนี้ผมผมอยากเสริมประเด็นเดิมนิดนึงเพราะว่าผมก็เพิ่งพ้นจากวัยนักศึกษามายังจำได้แม่นกว่าพี่ตู่นิดนึง
โอเค
นะผมอยากจะบอกน้องๆอย่างนี้ว่า ขอให้ตั้งใจเรียน นะขอให้ตั้งใจเรียนเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แปลกมากเลย คำว่าคนเก่งเนี่ยมันเฉือนกันที่ปลายจมูกนิดเดียวนะ จริงๆนะครับแค่เราอ่านมากกว่าเขานิดเดียวเราจะกลายเป็นคนเก่งเก่งทันทีเพราะว่าประเทศนี้คนอ่านหนังสือน้อยน้อยน้อยไปมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปอยู่ในสิงคโปร์มันจะยากกว่านี้มากที่คุณจะเป็นคนเก่งแต่เมืองไทยเนี่ย ผมผมคิดว่าถ้าถ้าตั้งใจนะฮะนิดเดียวเลยคุณจะเฉือนกลายเป็นคนเก่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าให้ตั้งใจเรียนให้มากที่สุด เพราะมันจะบอกอนาคตคุณตั้งแต่ตรงนั้นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม เกิดอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยจบวิศวะ แต่แหมเดินจะเป็นวิศวกรการบินนะครับไปสมัครที่การบินไทยพอย่างก้าวเข้าไปปุ๊บยังไม่ทันผ่านเส้นยามบอกเดี๋ยวก่อนเกรดเท่าไหร่น้อง ผมก็บอกไปปุ๊บยามยามบอกผมว่าครับ น้องครับเกรดน้องขาดไปจุดศูนย์หนึ่งฮะ น้องช่วยเดินถอยออกจากเส้นนิดนึง <laughs> ผมบอกจุดศูนย์หนึ่งผมก้าวเข้าไปไม่ได้เลยเหรอไม่ได้ครับอันนี้เรื่องจริงนะพี่ตู่ไม่ไม่ได้ไม่ผมก็เลยโอ้โหนี่วิศวะจุฬาเข้าการบินไทยไม่ได้เกรดขาดไปจุดศูนย์หนึ่ง จริงๆจริงๆเป็นคนเก่งนะฮะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นดนตรีเยอะไปหน่อยทำกิจกรรมเยอะผมก็เฮ้ยสวยแล้วเว้ย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมบอกตั้งแต่ตอนนั้นเป็นผมจะเรียนให้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ให้ได้ ในปริญญาโททั้งหมด ผลออกมา ก็ไม่ได้ครับ <laughs> สามจุดเก้า สามจุดเก้า ก็กว่านะฮะก็จะได้ B ไปสักตัวหนึ่งส่วนใหญ่จะ A A หมดก็ต้องบอกว่าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมสิ่งที่ผมรู้สึกคือผมย้อนไปแก้เกรดไม่ได้แล้วจุดศูนย์หนึ่ง แต่ผมทำอนาคตผมได้ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าผมไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยผมจะต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ผิดหวัง ตั้งใจเรียนให้มากที่สุดนั่งหน้าตลอดครับผมถึงบอกนั่งหน้าเถอะนั่งหน้านั่งหน้าตลอดเพราะเสียเงินเท่ากันฮะอเมริกาเรียนแพง นั่งหลังก็เสียเท่ากันนั่งหน้าเสียเท่านั่งหน้าสุดและสิ่งที่ผมพบในห้องเรียนคืออะไรไหมครับเด็กไทยนั่งหลังและหลับ เด็กนั่งหน้าคือเด็กจีน อินเดีย และจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะถ้าวิชาคำนวณนะเช่น finance นะเจอฝรั่งอ่ะเรากินเขาขาด แต่จะกินจีนกับอินเดียเนี่ยยาก ดังนั้นคนไทยไม่ขี้เหร่ ในในสายตาชาวโลกแน่นอนถ้าเราตั้งใจ แต่บางครั้งเราวางเข็มทิศชีวิตผิด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่ยังใส่ชุดนิสิตเนี่ยกรุณาตั้งใจเรียนด้วยอย่าเป็นแบบผมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดินทางที่ถูกทีนี้ต้องเล่าอีกนิดเดียวเองว่าที่ผมมาเล่าเรื่องลงทุนเยอะๆใครเชิญไปที่ไหนก็ก็สอนหมดได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไปหมดครับ เพราะว่าผมอยากเห็น คนไทยทำอาชีพที่สุจริต ไม่ต้องทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็รวยได้นะครับ ไม่อยากเห็นการเดินทางไปสู่เส้นทางที่ไม่ถูกต้องเพราะมันมันเยอะมากแล้วอะวันนี้เราเดินเส้นทางกันใหม่ไหม ผมเชื่อว่าทุกคนรวยเป็นล้านได้โดยไม่ต้องโกงใครเลยนะครับ นี่คือเหตุผลของผมดังนั้นในวันนี้ขอให้น้องตั้งเข็มทิศให้ดี เป็นคนเก่งแล้วก็เดินเส้นทางที่ถูกต้องผมว่ารวยเป็นล้านเนี่ยมันไม่ไกลเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็คงยืนยันพี่น้องตู่นะครับว่าจริงๆแล้วน้องที่ยังไม่จบก็ตั้งใจเรียนนะครับส่วนท่านที่จบแล้วเนี่ยการสนับสนุนให้ลูกได้เรียนแล้วดูแลลูกให้เรียนเนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับ
ขออนุญาตเสริมอย่างนี้ค่ะนะคะพอดีย้อนย้อนไปก็ตอนเรียนเนี่ยมันอาจจะย้อนไม่ทันเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ว่าพอดีสัมผัสอยู่กับนิสิตนักศึกษานะคะรวมถึงอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะคือเวลาเราบอกกับเขาให้ตั้งใจเรียนนะคะคนที่เขาเรียกว่าไม่ไม่เคยโดนหมากัดเนี่ยก็จะไม่กลัวหมาถูกไหมคะอ่านี่เคยก้าวขาไปแล้วยามทักก็เลยกลัวนะคะแต่อย่าไปบอกงี้ค่ะบอกเขาตอนที่เขายังหรือบอกเรื่องการลงทุนตอนที่ยังหารายได้อยู่ได้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็น good excuse ที่คนบอกว่าไม่เห็นจะเกี่ยวกับเราเลยนะคะมันยังไม่เป็นเรื่องที่เป็นคอขาดบาดตายหาแฟนไม่ได้คอขาดบาดตายมากกว่ายกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะบอกอย่างนี้ค่ะแต่ข้อดีของวัยอย่างที่ยิ่งอายุยังน้อยนะคะไม่รู้อะไรเลยเนี่ยค่ะข้อดีนะคะกลับกันเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าน้ำมันลึกอะค่ะนะคะคืออย่างเรารู้แล้วว่าน้ำมันลึกเรารู้แล้วว่าเขาต้องการเกรด สองจุดเจ็ดห้า เราก็อาจจะไม่กล้าเดินเข้าไปนะคะแต่การไม่รู้อะค่ะเรียนกลับกันนะคะเรียนก็ไม่ได้คนเรียนเก่งค่ะนะคะอาจจะเรียนอยู่ข้างๆคณะวิศวะจุฬาเรียนก็เรียนคณะบัญชีจุฬาไม่ไปไหนไกลนะคะอยู่ประมาณเนี้ยนะคะถ้าตลาดหลักทรัพย์ย้ายที่ก็อาจจะไม่ไปแล้วนะคะ <laughs> ก็คืออยู่แถวเนี้ยนะคะก็คืออยู่แถวเนี้ยนะคะความไม่รู้นะคะแต่ความไม่รู้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะกล้านะคะอย่าให้ใครมาทักเราได้ค่ะชีวิตเป็นของเรานะคะเราอยากจะทำนะน้องๆอยากทำนะคะอยากทำงานตึกเนี้ยยามทักนะคะก็คือถ้าเขาปิดประตูหน้าเราก็เข้าประตูหลังนะคะเขาทำยังไงนะคะขออย่างเดียวค่ะความรู้จริงๆที่เราต้องมีนะคะคือรู้จักตนเองนะคะนะคะถ้าเราเรียนหนังสือพยายามแล้วค่ะนิสิตหลายคนนะคะเขาน้ำท่าไม่อาบแฟนเฟิร์นไม่มีนะคะแต่เขาทำไม่ได้อะค่ะเกรดนะคะมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่มันทำไม่ได้อะค่ะนะคะคือคือน้ำท่าไม่อาบเขาตั้งใจเรียนนะคะคือเป็นเนิร์ดเป็นหนอนเนี่ยนะคะแต่มันทำไม่ได้จริงๆอะค่ะนะคะรู้จักตนเองก็คือเราทำอย่างอื่นได้ไหมนะคะเรามี soft skill อย่างอื่นได้ไหมอย่างนี้เนี่ยนะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งก็ก็อาจจะรู้ว่าทำไม่ได้อะค่ะนะคะแต่ว่าเป็นคนไม่กลัวนะคะตั้งเป้าเลยค่ะนะคะเรื่องการลงทุนก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะตั้งเป้าให้ถูกอย่างเดียวค่ะอยากทำอะไรนะคะอยากทำอยากจะเรียนหนังสือไม่เก่งอยากทำงานดี นะคะ เราก็สมัครก่อนที่คนอื่นที่ดีๆเขาจะสมัครนะคะก็คือเรามีเป้าอะค่ะนะคะอย่างเรียนสมัครงานสมมติเรียนสมัครงานสมัยก่อนถ้าคุณตู่จำได้สมัยรุ่นอย่างเราก็ต้องทำกับบริษัทแบงก์ฝรั่งถูกไหมคะเราต้องเดินสมัครถนนสาทรนะคะถนนอื่นเราไม่ไปนะคะเราไม่ให้เจอยามด้วยนะคะเราไปเวลาที่ยามไม่อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเราอยากไปอะค่ะนะคะเราอยากทำงานตอนนั้นหุ้นเข้ามาใหม่ๆอยากทำงานอย่างเงี้ยต้องเรียนอะไรนะคะบอกต้องเรียนนอกยกตัวอย่างอย่างนี้นอกตรงไหนแล้วมันถึงจะเรียนได้นะคะยกตัวอย่างนี้งั้นวัยเด็กๆก็มีข้อดีค่ะคือความไม่รู้เปลี่ยนความไม่รู้ให้เป็นความกล้านะคะแต่ถ้าเรื่องของการลงทุนเนี่ยกล้าอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าถ้าเราเป็นเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเรียนเนี่ยเราไม่ได้แข่งกับใครค่ะเราแข่งกับตัวเราเองแต่ถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราแข่งอยู่กับคนอื่นด้วยนะคะความกล้าอย่างเดียวไม่พอเราอาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจด้านอื่นที่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็อยากจะเสริมค่ะเพราะว่าหลายคนเริ่มหน้าเสียนะคะเกรดมันทำไม่ทันละนะคะเราทำยังไงดีนะคะรู้จักตัวเองว่าเรามีจุดแข็งด้านอื่นไหมนะคะ
ครับก็เป็นหลักสูตร Wealth Management ที่ที่ที่หาเรียนไม่ได้ก็เชิญครับพี่ตู่เชิญ
เหตุอย่างนะคะก็คือว่า อาจารย์พรดลบอกว่า เด็กเนิร์ดใช่ไหมคะที่จุฬาไม่อาบน้ำ ความจริงไม่ใช่นั่นเป็นแท็กติกเขาต้องการทำร้ายเพื่อนให้แบบสอบไม่ได้เกรดเพราะความมีกลิ่น ส่วนของน้องตะกี้อาจารย์ก็บอกว่าอะไรนะเข้าประตูหน้าไม่ได้เข้าประตูหลัง เอ่อน้องตู่คะการบินไทยนะคะ
ไม่ไม่ถนัดนะครับประตู ขอเข้าประตูอื่นแล้วกันครับ
โอเคครับทีนี้เราก็กลับมาที่คำถามว่า แล้วออม เท่าไหร่จึงจะพอนะครับ แล้วเอ่อเราจะทำได้ยังไงครับพี่ตู่ครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่ขอสไลด์ด้วยนะคะ จริงไม่ไม่กี่แผ่นนะฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉพาะการออมที่เป็นการเงินก่อน นะคะด้านอื่นจะยังไม่พูดถึงก็คือว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นทุกวันนี้ที่เราเห็นว่าจะมีคำถามมาว่า แล้ววันนี้หุ้นขึ้นเฮ้ยลงทุนอะไรดี ลงตัวไหนดีหรือว่าช่วงนี้จะลงทุนกองทุนอะไรดีคือเป็นคำถามที่พี่เบื่อที่สุดเลยนี่เรียนตามตรง นะคะเพราะว่ามันแสดงว่าคุณไม่รู้จักตัวเองเลย ไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรเท่าไหร่อันนี้เรายกตัวอย่างว่า ถ้าเราอยากมีเงินใช้ตอนเราเลิกทำงานแล้ว นะคะสักเดือนละ ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทนี้อยู่ไหวไหมคะ สบายเลยใช่ไหมฮะ ห้าหมื่น บาทเนี่ยบางคน สองหมื่น ก็อยู่ได้แต่อันนี้คือตัวอย่างเท่านั้นว่าเช่นต้องการ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แล้วโดยที่ว่าไม่แตะเงินต้นเลย หมายถึงเราเรา happy แล้ว ห้าหมื่น บาทเนี่ยโดยที่เงินต้นนั้นเนี่ยนะฮะสามารถเอาไปลงทุนหรือไปฝากเงินอะไรก็ได้ให้ได้ผลตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็มาหาว่าเงินต้นจะต้องมีเท่าไหร่นะคะค่ะไปสไลด์ที่สองค่ะ นะคะ ก็คูณกันออกมาได้นะก็สูตรอัตราอะไรนะเงินต้นเท่ากับอะไรนะดอดอตปอร้อยร้อยอะไรนะแต่จำไม่ได้แล้วไอตอนทำนี่พี่ยแกะสมการแล้วนั่งแบบนั่งกันอยู่แล้วก็เลยได้อย่างเงี้ยค่ะคือเดือนหนึ่งคุณต้องการมีเท่าไหร่คุณก็ใส่ลงไปคูณด้วยสิบสองแล้วก็หารด้วยอัตราผลตอบแทนที่คุณคิดว่าเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนแล้วจะได้เท่านี้ต่อเดือนมันก็ได้สิบสองล้าน ในกรณีถ้าคุณต้องการมีเงินใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวตีมือเลยอย่าเพิ่ง คนสวยใจร้อนนะสมมติต้องการมีสัก สองหมื่นห้าพัน ก็เอา สองหมื่นห้าพัน ไปแทนห้าร้อยคูณสิบสองหาร ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ออกมาหกล้าน นะคะทีนี้นี่คืออันนี้แหละค่ะคือเป้าหมายที่น่าจะมีอันน้องไปที่ Excel file เลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่ออันนี้นะคะ นะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้ อ่านไม่เห็นด้านโน้น <laughs> สมมุติว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่แล้วแสนหนึ่ง นะคะคือดูเฉลี่ยในห้องนี้น่าจะมีเงินแสนหนึ่งเนี่ยมีได้อยู่อย่างน้องข้างหน้ายังเพราะเรายังเด็กนะคะสมมติตอนนี้มีแสนหนึ่งแล้วคิดว่าจะออมได้อีกเอ่อเดือนละ ห้าพัน บาทเนี่ย เอาเงินออมเนี่ยเก็บได้เดือนละ ห้าพัน ห้าพัน ทุกเดือนไม่ถอนออกมาใช้เลยได้ผลประโยชน์ยังไงก็ทบลงไปนะคะสมมติตอนนี้อายุสามสิบเพราะดูเฉลี่ยน่าจะสามสิบ นะคะเดี๋ยวรีบพยักหน้าเลยชายเจิมเธอนะห้าสิบแล้ว <laughs> แล้วสมมุติว่าอายุสามสิบก็เหลืออีกสามสิบปีจะเกษียณอันนี้คือตัวสมมุตินะบางท่านที่เลย mileage นี่ไปแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ใหม่นะฮะตรงนี้เนี่ยก็คือว่าอีกสามสิบปีเกษียณนะคะแล้วเราบอกเราต้องการเงินสิบสองล้าน นะคะในวันข้างหน้า แต่เรายังไม่ถึงเนี่ยแต่เราตั้งเป้าว่าเป้าหมายคือสิบสองล้านเมื่อตอนอายุหกสิบมีเงินก้อนและสิบสองล้านนั้นไปลงทุนให้ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำ